สนุกมาก น่ารักทุกคน แล้วเอ็นดูความที่แบบ บอกให้แม่กับน้าเต็มที่เลยนะ จะเต้นจะดื่มจะอะไร relax เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอเพียงอย่างเดียว อย่าโดดลงมาจากชั้น2เพราะว่าแม่อยู่ชั้น2ก็เต้นกันใหญ่เลยนะกับน้า น่ารัก เอ็นดู ก็นานๆทีมาได้มาลูกชายแล้วลูกชายจะได้มาแบบเล่นแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่แม่น้าๆก็จะได้มาดูหลาน มาดูลูกอะไรอย่างงี้เนาะน่ารักอ่ะ น้องก็เต็มที่มากสนุกมากทุกคนวันนี้คนโก้เขาแบบ entertain เต็มที่ แล้วก็บอกให้แม่กันนะเต็มที่ จะกินจะดื่มอะไรเต็มที่เลย <laughs> น่ารัก พี่ๆหน้าเวทีเขาก็เต็มที่ช่วยน้องเต้นช่วยน้องอะไรจะได้สนุกอ่ะ มันจะได้แบบ น้องจะได้สนุกไปด้วยไม่ใช่ไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบวันนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าน้องไม่มีเพลงแทบจะไม่มีเพลงช้าเลยอะทุกคน ขึ้นมาใส่เอาใส่เอาไม่ได้หายใจอะเหมือนที่ผมพูดอะน้องยังไม่หายใจเลย น่ารักสนุกจริงๆ สนุกจริงๆ
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอก็เคยละลาจนหัวใจ ให้ผมฝากความหวังไว้มากมายที่เธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดไว้ ว้าว FC นุกปายยกมือหน่อยจ้า ขอตรวจสักหน่อย วันนี้ได้ยินข่าวว่ามีพี่ๆ FC เอ้ยไม่ใช่มีพี่ๆเขามาเที่ยวในร้านนี้ด้วย อยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ตรงไหน ข้างหลังใช่ไหมข้างหลังใช่ไหม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นุกธนดลนะครับ ชื่อวงคิดว่าลิสแบนด์นะครับพี่ๆครับ วันนี้ถ้าสนุกก็เต้นช่วยกันหน่อยนะครับ คนขอนแก่นน้ำกันเด้อเอ้ยเด้อคนขอนแก่นกันเด้อ เดี๋ยวโดนเทียมมาเล่นบ้านเจ้าของครับ
คนใสอ่ะ
คน
คนใส เขาบอกว่าคนขอนแก่นใจดี
ใจ ทำไมอ่ะ คุณต้องถาม ก่อนว่าทำไมอ่ะครับ อะไรหนี ไปร้านไหนโบกไปบอกจังสี่เสียหาลั่งมือนั่น เอาหลับก่อนเอา อันนามาเด้อไอายเด้อนามาเด้อ ขอบคุณมาลัยและก็ทิปจากพี่ FC ทุกคนนะครับ เคลียร์ที่กันดีๆนะครับอย่าเหยียบตีนกันอย่าตีกันเด้อมันนี่เด้อ อ้าวป้าต้องไปแล้วบ่ป้าต้องไปแล้วบ่ ไม่เห็นยัง
ฮะ
แกมาทำอะไรอ่ะ
รู้
อ๋อโอ้ยมีงานดิ มีงานดิ แกทำงานอยู่ไหนวันเนี้ยช่วงเนี้ย อ๋อ
อยู่ไทยเดินล่อง
ไทยเดินร่อนมันเป็นโรงงานที่แบบเป็นโรงงานที่เปิดโรงงานใหญ่ๆแล้วฮะ
เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบ
ชอบไอ้แซกมึงชอบนะ
เฮ้ยใส่แว่นให้ดูหน่อยใส่แว่นเอาแว่นถอดแว่นทำไม
ทุกวันนี้ผมไม่ปล่อยนะมึงเซ็ตผมทุกงานทุกวันเนี้ย
พี่
ตั้งแต่ชงให้รักกับเก๋ไก่อะมึงทำผมนะ
ฮะ อย่านะอย่าพูดแบบนี้นะนุ๊กอย่าพูดแบบนี้นะ
ทำไมครับ
คิดจริงนะคิดจริงนะ
เอานี้ดีใจมากครับผมนะครับขอบคุณอีกรอบครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยที่มาคุณน้าคุณน้อง ใครอีกวะคนหนึ่งข้างหลังน่ะ โอ้ย พาเขามาเหรอ แล้วพรุ่งนี้ใครตื่นเลี้ยงวัววะเนี่ย
เอา
ฮะ
กลับไปพอดีประมาณตี 5เกี่ยวหญ้าพอดี
โอ้ยปากกูไม่ได้นอนแท้ขึ้นนี่ ป้านานๆทีมานะป้านะ ยกเป็นช็อตยกอะไรสักหน่อยก็ได้ไม่มีใครว่ากินเลยกินเลย กินเลยแล้วเต้นเต็มที่เต้นได้แต่อย่าปีนแล้วก็ตกลงมานะ เอาครับผมรับสมัครคณะเวทีต่อจากนี้ริดแบนจะพาทุกคนร่วมสนุกกับพวกเราจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
เพลงเก่าบ้างเพลงใหม่บ้างสลับกันนะฮะ
มันก็ดีเหมือนกันให้ใจมันเจ็บสบาย ก็มันจะได้เชื่อฟังก็ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีบทให้หมดเลยต้องสอดและแผ่ว อกหักเขาแล้วเจ็บไม่ละหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอไอเรามันเสียหาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำเขิ น ก็คิดเกินไปใหญ่ ก็แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างช่อน้ำตาช่วยกัน จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอบแล้วย้ำที่เจ้าฟังใจใส่โอ่งหินฟังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ อีกนานเหมือนกันก็หัวใจอาจจะหายอักเสบ ก็ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเสือ พระคุณของเธอจะจดจำฝังใจจนตาย ชอบรักเขาแล้วเอาไม่รัก เฮ้ยจับเฮ้ยจับ จะโอกพังหัวใจสีเสียว Let's go ยกย้ายใส่เอวได้จ้ะแม่ยกทางขวา แม่ยกทางซ้ายแม่ยกทั้งหมดยกย้ายได้นะจ๊ะ จดจำไว้นะใจเจ้ากาตอกแล้วยะละฮะละจะละบังใจใส่โอ่งหินละฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใคร คงอีกนานเหมือนกันก็หัวใจอาจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอนเอาหัวใจคนเสือ รักคุณของเธอจะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้ละเด้อเอาซาเชิญ ชาชาชา เย้ เอายกย้ายมา